สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและก็อยู่ต่างประเทศเนาะ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิดสุคูสุสนเนาะ พอดีมื้อนี้เนาะ ค่อยก็เป็นสีบุญๆตั้งแต่มื้อเช้าพุ่นละเนาะเพราะค่อยไปเฮ็ดเวียกเนาะแล้วค่อยก็เพิ่งหากันมาฮอดเฮือนเนาะ ได้มี เอฟ ซี หลายคนเนาะ ส่งอัน วิดีโอนี้เข้ามาเนาะแล้วก็ทั้งคอมเมนต์ใน Facebook ทั้งช่อง YouTube เนี่ยเนาะ เกี่ยวกับเรื่องอยู่ประเทศลาวเนาะ พอดีหันมีสำนักงานของนายกเนาะ เกิดเหตุอัน ไฟไหม้นะตึกกระทรวงเทคโนโลยีและการสื่อสารเนาะ อยู่ในเขตสำนักงานนายกรัฐมนตรีนะ และก็ค่อยก็ได้เข้าไปเบิงหลายซองเนาะเพราะว่ามีหลายซองเอาไปลงบ่ว่าจะเป็นซองหมู่ซองไผ่ก็เอาไปลงหลายคนตีแพร่เรื่องนี้เนาะ ก็มีคอมเมนต์มาให้พวกเจ้าฟังความคิดเห็นของประชาชนนั้นเป็นจังใดนะว่ามีความรู้สึกแนวใดนะ ก็ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ให้ฟังเด้อนะ อืมปะนะ นายกเป็นหยังบ่ นายกเป็นหยังตี้ประธานเพิ่นว่า นายกไปเวียกอยู่บ่มื้อนี้วันจันทร์นะสิได้ เบิกภาษีประชาชนอีกแล้วบ่นะนะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาว่าทำลายหลักฐานเก่งเอกสารหยังแด่สิซอกบ่เห็นนะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาทำลายเอกสารหลักฐานสำคัญทิ่มแบบบ่แบบถอนหากถอนโคนเลยแบบ หลักฐานที่สำคัญหายเกลี้ยงเนาะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมา จุดทำลาย กวดพบเอกสารสำคัญตี้คณะสำนักงานนายก ยังบ่มีความปลอดภัยประชาชนลาวอย่าหวังพึ่งพาเลยพุ่นนะนะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาท่านนายกสอนไซยังอยู่หั่นบ่นอว่ะหมู่ฝากถามพุ่นนะ อันนี้อาจจะเป็นห่วงก็ได้เนาะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาตึกกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการสื่อสารตะว่านี่ บอนออกข้อตกลงตัดเงิน สามพัน กีบต่อเดือนท่านบ่นะแม่นแล้วเนาะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมา ท่านนายกตุยละบ่เนาะเพิ่นว่าอาจจะเป็นห่วงเนาะเขาเป็นห่วงเนาะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาฝีมือไผมาเอารางวัลไหมนะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาว่าเพิ่นจุดเอกสารงบประมาณทิ่มซื่อๆนะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมา ได้งบ ใหม่ไปแปลงอีกแล้วพุ่นนะนะแล้วก็คอมเมนต์ต่อมาอีกบ่อนสำคัญแท้ๆระบบความปลอดภัยยังบ่มี จังใดประเทศจังสิเจริญนำหมู่แบบนี้เนาะแล้วก็คอมเมนต์สุดท้ายเนาะ ปล่อยให้ไหม้หมดโลดล่ะ บ่ต้องสร้างใหม่ประเทศประเทศลาวบ่มีนายกก็ได้ เพราะมีกระซ้ำบ่มีเนาะนี่คือความคิดเห็นเนาะของประชาชนเนาะ คือตึกที่ไหม้ก็คือเป็นตึกที่อ่าเก็บกำข้อมูลเอกสารต่างๆที่สำคัญว่าซั่นซะเนาะอยู่ในตึกนี้นะแต่ว่าทางฝั่งลาวเพิ่นก็มุ่งเป้าไปที่เอกสารเนาะส่วนทางอ่าพี่น้องทางฝั่งไทยก็มุ่งเป้าไปที่ระบบความปลอดภัยหรือว่าอันคือบ่มีรถดับเพลิงนะข้อยก็อ่านหลายๆคอมเมนต์อ่านหลายๆอันข่าวมาเนาะเพราะว่ามันเป็นสถานที่อันสำคัญแบบนั้นมันน่าจะมีรถดับเพลิงอยู่ใกล้ๆนะมันเป็นตัวเมืองใหญ่มันน่าสิมีรถดับเพลิงท่วงทันนะต่อเหตุการณ์ระบบไฟไหม้หรืออย่างต่างๆ ถ้าเป็นบ้านเฮือนประชาชนธรรมดาที่เห็นข่าวมาตลอดหั้นนะกะบ่ได้มีรถดับเพลิงพวกแกบ่ได้มีรถดับเพลิงเข้าไปช่วยมอดไฟ ไฟมอดแล้วแล้วรถดับเพลิงค่อยมา คือมันช่วยเห็นถึงรับมือกับอัคคีภัยและเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆหันบ่มีความพร้อมบ่ได้ทั้งที่เป็นสถานที่สำคัญ แต่พอเวลาเกิดเหตุแบบนี้มาเนาะกับบ่มีหน่วยงานดับเพลิงเข้ามาท่วงทันไฟบ่ให้ลุกลามไปหลายเนาะแล้วข้อยก็บ่ได้แปลกใจอีกเพราะข้อยเห็นได้ได้ข่าว ที่ไฟไหม้สายไฟวอที่ไฟไหม้บ้านเฮือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนจนวอดไปหลายๆหลังกันรถดับเพลิงยังบ่ทันมาดับเพลิงพวกนี้ก็บ่ได้มีความพร้อมและก็บ่ได้มีเพียงพอต่อความต้องการที่อยู่ในประเทศนะสำคัญหลายสำคัญแฮงเนาะทุกประเทศเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะแล้วก็รถฉุกเฉินนะน่าจะเตรียมความพร้อมรับมือตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงคือกับประเทศอื่นนะไฟดับเบิดแล้วเนาะเขามอดไฟจนว่าเบิดแล้วรถดับเพลิงยังมาบ่ทันฮอดซ้ำนะสิล่ะมันช่วยเห็นความล่าช้าหลายๆอย่างหลายๆแนว ที่บ่มีความพร้อมในการรับมือนะบ่อ่าแห่งนี่ประเทศลาวกำลังจะก้าวเข้าสู่อาเซียนแม่นบ่อ่าน่าจะมีความพร้อมให้หลายกว่านี้เนาะเพราะว่ามันก็เป็นหน้าตาของประเทศได้นะรถฉุกเฉินแล้วก็รถดับเพลิงนะทุกประเทศเขาให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้นะเขาให้ความสำคัญหลาย แต่ว่าประเทศลาวเราถือว่ายังอ่อนแฮงยังอ่อนหลายเนาะในภาวะฉุกเฉินในการรับมือต่ออัคคีภัยหรือว่าต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศนะบ่มีความพร้อมของหน่วยงาน และการเรื่องนี้นะถ้าจะว่าซอกหาสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเพราะหยังหรือว่าไผเป็นคนเฮ็ดหั้นนะมันบ่ได้ยากเด้เนาะถ้าจะเฮ็ดนะเฮาก็ถ้าเบิ่งไปพร้อมกันเนาะเพราะว่าอยู่สำนักงานนายกหั้นนะอยู่แจใดม่องใดก็มีกล้องวงจรปิดเบิด ทางเข้าทางออกบ่ว่าจะอยู่ทางในเนาะเพราะว่าคิดแต่ว่ามันเป็นสถานที่สำคัญของประเทศนะเป็นสถานที่เก็บกำข้อมูลอยู่ในประเทศมันน่าจะมีความปลอดภัยสูงแล้วพวกเราก็ถ้าเบิ่งไปพร้อมกันถ้าเบิ่งไปนำกันว่าเพิ่นจะออกมาแถลงข่าวแนวใดเพิ่นจะออกมาบอกว่าแนวใดเนาะว่าสาเหตุเกิดขึ้นเพราะหยัง มาเกิดขึ้นจากเหตุไฟฟ้าลัดวงจรบ่เกิดขึ้นจากฝีมือคนสร้างขึ้นบ่ก็ว่ากันไปเนาะเฮาก็ถ้าเบิ่งตอนที่พวกเพิ่นออกมา สรุปเก็บกำข้อมูลแล้วเพิ่นแหละเนาะเฮาก็บ่ทัน เดาต่างๆนานาไปได้เนาะเพราะว่าบกพร่องเรื่องนี้สำคัญก็คือ การรับมือต่ออุบัติเหตุล่าช้าแฮง ล่าช้าแฮงส่วนเรื่องอื่นหันว่าสาเหตุสำคัญต่างๆรอให้นายกหันออกมาบอกมากล่าวอีกเทื่อนึงว่าสาเหตุเกิดขึ้นเพราะหยังนะว่าไผเป็นคนเฮ็ด เนาะว่ามีหยังเสียหายหลายปานใดว่าการเสียหายครั้งนี้หันหลายปานใดและต้องใช้งบประมาณสร้างใหม่บ่หรือว่า จะใช้อันตึกอันเก่าหรือว่ารีโนเวทไปก่อนสิเนาะ แต่เราก็ท่าเบิ่งกันต่อไปเนาะแล้วก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายเนาะ